เชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ ณ ทางออก เอช หนึ่งร้อย
สวัสดีทุกคนจากประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ประเทศเวียดนามนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนิดๆนะครับ สายการบินที่ผมใช้บริการนะครับก็คือเวียดเจ็ต ซึ่งตอนนี้delay หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เลยต้องนั่งรออีกสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เวียดนามเลยแล้วกันนะครับ ไป ถึงแล้วนะครับดานัง สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดานังประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆสองทุ่มแล้วฮะผมเพิ่งถึงที่ดานังนะครับ เอ่อวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่า flight มัน late นะครับผมก็เลยต้องเข้าที่พักเลย แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้ว อาจจะหาอะไรกินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเริ่มเที่ยวแล้วกันนะครับ ไปเจอกันที่ที่พักแล้วกัน เขาบอกว่ามาดานังนะครับ ให้ใช้ Grab เท่านั้นนะครับ อย่าใช้บริการเอ่อแท็กซี่โบกอะไรเงี้ยนะครับ รู้สึกว่าพวกเขาอาจจะโกงราคาได้นะครับ ใช้บริการ Grab ดีกว่านะครับ สามารถรู้ราคาได้ในแอปเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เดินมาก็มีคนเข้ามาเข้ามาทักเหมือนกันนะครับ ว่าแบบเออเขาเป็นคนขับ Grab นะอะไรอย่างงี้ แต่แต่ดูทรงแล้วไม่น่าใช่คนขับ Grab น่าจะเป็นแบบนี้นะ <chuckles> โอเคครับเดี๋ยวรอรถแล้วก็ไปที่ที่พักกันนะครับ
But only both of you.
โอเคครับ ถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูที่พักก่อนนะครับ ที่พักก็โอเคครับ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อืม ผม booking มาก็สามคืนใช่ไหมครับ ประมาณพันกว่าบาทนะครับ สามคืนพันกว่าบาท ก็มีอะไรบ้าง มีเตียงแบบนี้นะครับ <laughs> แล้วก็มีห้องน้ำ พามาดูห้องน้ำกัน โอเค ห้องน้ำเป็นแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ไม่ได้แพงเลยนะ สามคืนพันหนึ่งเนี่ย มีไดร์เป่าผมให้ด้วย แต่ผมไม่ได้ใช้อ่ะ มีทีวีครับ มีโต๊ะให้ มีของกินให้นิดหน่อยครับ แล้วก็มีตู้เย็น นี่ ประตูก็โอเคครับ มีแอร์ให้ แต่ตรงนี้ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มี ไม่รู้จะเป็นอะไรไหม แต่ก็ คิดว่าคงไม่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สามวัน เอ้ย สามคืนนะครับ กับพันกว่าบาท ทุกคนดูนี้ครับ คือผมเพิ่งเปิดหน้าต่างออกมาดูใช่ไหม แล้วคือห้องผมอะมันอยู่ตรงหลังคาแบบนี้เลยนะ ดูสิ มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ คงไม่มีอะไรหรอกเนาะ แล้วก็แบบหน้าต่างก็แบบนี้ครับ คือมัน มันก็ล็อกไม่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะ ผมว่านะ เนี่ยครับ มันยังเลื่อนเปิดได้เลย ผมว่าจะไม่มีอะไรเนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะออกไปหาอะไรกินนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายพวกบรรยากาศเมืองอะไรเงี้ยให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนกลางคืนว่าเป็นยังไงนะครับ ไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างโกนะฮะ มาเจอ บูธที่เป็นขนมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราหยิบถุงกันนะฮะ เป็นเหมือนโซนขนมนะแบบ เออ เขาขายเป็นกรัมอ่ะ เนี่ยครับ หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งหมื่นห้าพัน เวียดดงนะครับ แบบนี้เลย อ๋อเขาแยก คนละอย่างกัน ผมต้องเลือกอันไหนเนี่ย ตอนนี้เหมือนมันปนกันแล้วครับ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ มันมีป้ายราคาบอกอยู่ ผมเริ่มงงแล้วตอนนี้ ทุกคนดูคือมันเยอะมาก แล้วคือ แล้วคือผม เลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้ ดูฝั่งนี้ฮะ ถือว่านี่เป็นหนึ่งสถานที่ที่ต้องมา ถ้าเกิดเรามาดานังใช่ไหม ดูมันเยอะมากทุกคน ขนมอ่ะ แล้วเด็กเต็มเลย เหมือนว่าจะเป็นแบบโซนขนมเลยนะ มีหลายราคานะครับ หลายแบบก็ ถ้าแบบ อยากได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็แบบต้องแยกประเภทไปนะ อันนี้จริงๆคือออกมาหาอะไรกินนะ แต่ว่า มา ซื้อขนมได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> มาเดินเที่ยวห้างเวียดนามเฉยเลย น่าจะไม่ได้มาแค่วันนี้นะ ผมน่าจะมามาอีก วันก่อนกลับผมน่าจะมาเพิ่มอีกวันหนึ่ง ไปครับ เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันนะ ว่า มีอะไรขายบ้างนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บิ๊กซีฮะ <laughs> เหมือนบิ๊กซีเลยเนาะ เดินเข้ามาแล้ว feel แบบบิ๊กซีอ่ะ อันนี้คือ สี่พันห้าร้อย เหรอ สี่พันห้าร้อย ต่อ ต่อซองนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นโซนเฝอนะครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนอร่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปหลายๆยี่ห้อนะ <laughs> เดินออกมาหาซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เลยมาถ่ายวิว ตอนกลางคืนให้ดูนะ คือผมเห็นว่า ตึกทุกตึกของเขาอ่ะ แบบ จะติดไฟแบบแบบอย่างเงี้ยครับ แล้วสวยมาก ดูสะพานดิ แล้วตรงนี้คือมีรถ มอไซค์ให้เช่าแบบนี้ด้วยนะ <laughs> คันเล็กๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่นดีกว่า น่าสนุกนะ ดูดิ ถามพนักงานโรงแรมเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่าเดินมาทางนี้ประมาณ สิบ นาที ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ดูดิ เหมือนอยู่ไทยเลยอะ คือที่นี่เขาก็มีแบบนี้เหมือนกันนะ น่ารักมาก ดูสะพานนะครับ ผมว่าสวยนะ ตอนนั่งรถมาจากสนามบินน่ะ คือขับผ่านเมืองมาใช่ไหมครับ สวยมากเลยกลางคืนในเมือง
Ê, ra xong ngồi. Ra xong ngồi nước ấy muối dừa. Ờ. Ra xong mới ngồi.
Sorry, I can't read.
Không ngồi giờ.
I can't read it. <laughs> I don't understand.
À, ra ghế xanh đi.
Oh,
À, xem xem.
it's okay. I will walking around here.
À, em ra.
So,
À, mấy đứa con người ta là mấy.
okay, I will I will come back. Okay, thank you. Do you have beer?
Beer,
Yeah.
Beer, Tiger, Heineken, Lalo, Huda.
Uh-huh. อ๋อ มาได้ร้านนี้นะครับ ไม่ไปแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตไม่รู้อยู่ตรงไหน เนี่ยเขาบอกเขาชี้ไปทางนี้แต่คือผมยังไม่เห็นเลยนะว่าตรงไหนคือซูเปอร์มาร์เก็ตก็ก็เลยไม่ไปแล้ว เจอร้านตรงนี้พอดีนะครับ ตรงนี้ขายพวกเอ่มชากาแฟเนาะแต่ว่าผมยังไม่กินตอนนี้นะ เดี๋ยวค่อยมากินพรุ่งนี้ ก็เลยเห็นเมนูตรงนี้พอดีนะครับ เลยสั่งเอ่อของกินตรงนี้ไปนะครับ ก็ดูน่ากินอยู่นะโอ้เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในโลกอะไรสักอย่าง สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยแต่มันเป็นรูปมืออ่ะ ดูดิ